คลิปนี้นะครับพามาชมการทำกาลักน้ำครับแบบง่ายๆครับ โดยการใช้ครับเป็นท่อดูดของปั๊มเป็นซึง3 นิ้วนะครับ มาทำเป็น กาลักน้ำนะครับผม เป็นน้ำจากคลองนะครับ ยาวครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่น้ำไหลลงนะครับผม ก็คือผมสูบลง สระตัวเองนะครับ ก็คือมันจะมีท่อลอดมาตรงนี้นะครับ ชลประทานก็ทำท่อลอดตรงมา เพื่อจะปล่อยน้ำลงไปในบ่อของผมนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสดีเลยครับ สูบน้ำแล้วก็ไหลลงมาเติมลงไปในบ่อนะครับ เวลาที่ น้ำแห้งแบบนี้นะครับ หลุมตรงกลางก็คือที่สำหรับควายนะครับ มานอน